ปีใหม่เนี่ย Runnercart จัดให้
ว่าแต่จะจัดอะไรให้เขาอะ
โอ้โห จัดอะไรดีเนี่ย คิดก่อน เราจะจัดอะไรให้เขาดี
สรุปคิดได้ยังเนี่ย
งั้นเอาแบบนี้แล้วกัน เมื่อซื้อครบยอด 4,000 บาทขึ้นไปลุ้นรับไปเลยโชคชั้นที่ 1รองเท้าฟรี1คู่มาเลือกเองได้เลยว่าอยากได้อะไรจัดไปรองเท้าแตะก็มีเอาไปได้ โชคชั้นที่2ถุงเท้าสเตเจนจำนวน3รางวัลเป็นไงถุงเท้าลายฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว โชคชั้นที่3ฮาโลจำนวน5รางวัลมีทั้งคาดหัวหมวกอยากได้อะไรก็มาเลือกไปเช่นเคยนะครับเป็นไงเด็ด <laughs> ยังไม่พอบอกเลยว่าภายในกล่องพัสดุตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 8 มกราคมเราจะแถมเจ้านี่ไปให้ นี่ก็คือสติ๊กเกอร์จากร้าน Runnercart นั่นเอง
แล้วมันดียังไง
ฮะดียังไงเหรอ ทนแดดทนน้ำทนฝนและที่สำคัญดูเป็นไงมีความมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งกิงกล่องแก้วดูแอดมินแต่ละคน และบอกเลยว่าติดทนเหนียวแน่นหนึบนุบนุบนับนับ
เออ ดี
ดี และยังไม่พอเราจะมีเจ้าคูปองส่วนลดนี้แถมเข้าไปในกล่องด้วยเป็นไง แน่นๆยังไม่หมดขอเว็บข้าวก่อน
หมดยัง
ล้อเล่นนี่เรามีนี่เจ้า Secret คูปองจำนวน2ใบซึ่งมันจะสุ่มๆไว้ไม่ได้อยู่ในทุกกล่องนะครับก็คือใบแรกเนี่ยชนะใจแอดมินใครมีลูกอ้อนดีก็เอามาใช้ได้เลย ส่วนใบนี้ลดไปเลย 50% เป็นไง แน่นๆไหม
แน่น
แน่นเลย บอกเลยว่าทั้งหมดเนี่ย ไม่ให้นะ
เฮ้ย
ให้เอาไปเลยเป็นไงของแน่นๆก็เป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่ก็ไหนๆก็จะสิ้นปีแล้วก็ขออวยพรสวัสดีปีใหม่เลยนะครับก็ขอให้ปีหน้ามีแต่ความสุขความเจริญ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมาซื้อกับรองเท้ากับร้านเราเยอะๆนะครับสุขภาพจะได้แข็งแรงนะครับผมก็ สวัสดีครับ ไม่น่าโยนเลย กูต้องมาเก็บเองอีกแล้ว แม่โยนมันก็สวยแล้วแต่มันลำบากตอนมาเก็บเองเนี่ย แม่ เราไม่น่าทำให้มัน เป็นภาระขึ้นมาเลย ไหนๆก็จะเสร็จอยู่แล้ว ก็ต้องมานั่งเก็บอีก ไป